ดาเจมจากគ្រប់អង្គដែលគួងទ្រង់សិលសុចរិតអនុភពទីភគន្តោសូមអញ្ជើញទេពយតាដែលស្ថិតនៅទីប្រត់ជាស្ថានទីទេពយតាតែងគង់សខេសូមអញ្ជើញទេពយតាដែលស្ថិតនៅអនកាមាសវណ្ណទាំង6តំណប់ជឿនទីបេរដ្ឋេនៅរូបបន្លាងគ្រប់ដប់ដល់សូលាសមហាព្រហ្មតារុវនខហនេសូមអញ្ជើញទេពយតាដែលស្ថិត នៅដង ស្ទឹង បឹងប របរ ទាំងរូប ទីលង ដង ប្រែកធំធម ពពួ លើភ្នំ ដងទាំង
เอาพ่อ ไอ้คำสวดเพิ่นนี่แปลเป็นภาษาไทยคือกันแม่นบ่ แต่ว่าเว้าเป็นภาษา
คือเขมร
ล ា យ
อ๋อแต่ว่าเว้าเป็นเขมรคือกัน
ไทยด้วยเขมรด้วย
សូម អញ្ជើញ ទេពយតាដែលស្ថិតនៅលើអាកាអំ ពួកសូម អញ្ជើញ ទេពយតាដែល
อ๋อ ความหมายเหมือนกันนะครับ
รวมกันเลยเขมรกับไทย
ស្ថិតនៅ នត់ អដង ព្រេង សូមអញ្ជើញទេពយតាដែលស្ថិតនៅស្រែចំការឆ្លាក់ថ្លាវិសមេសូមអញ្ជើញទេពយតាដែលស្ថិតនៅជលាមនីប្រជាដីជាស្ថានទីធំតម្លាយថ្ងៃនេះថ្ងៃជាព្រាលល្អថ្ងៃជាព្រាគឿបថ្ងៃជាព្រាលល្អរើក្របានមានកូន
เพียละออน
ណាត់ឈនិននងនាងស រិញ្ញានងបានឡើង ប្រទេស ថ្មី នងកលាករានេះព្រោះចំណែកខ្ញុំករុណាសូមក្រាបរតនីអេហមច្រឡំបអញ្ជូនមាសប្រាក់ចូលប្រទេសថ្មីនេះឲ្យនាងនាងអបងមានតែความសុខความចម្រើនប្រាសចាកទុក្ខសោករោគភ័យចន្ទអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងយ៉ាងសាធុសាធុនមោតស្សៈភគវ តោអរ ហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈពុទ្ធាំជីវិតាំយាវនិព្វានំសរណង្កច្ឆាមិធម្មងជីវិតាំយាវនិព្វានំសរណង្កច្ឆាមិសង្ឃំជីវិតាំយាវនិព្វានំសរណង្កច្ឆា មិទុ តិយំពី พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา
ใช่ไหม เพียละออแม่ นี่ นี่คำเดียวกันอยู่ เป็นหน้าเจ้าของ
โทรศัพท์รุ่นไหนหมดหนึ่งร่องขาดเลย
มิทุติยมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยมปิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิสัมพุทเทอัตถวิสัญจทวาตสัญจสหัสเก ปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะ
ทางโน้นก็เป็นน้องนุ่นกับแม่กับพ่อ
อันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสันติจตุปี
ไหน วันนี้พ่ออันนี้พ่อน้องนุ่นครับอันนี้พ่อน้องนุ่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สติสหัสเกทะสะสะสะตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทเร นะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเท นาวุตรสเตอัตจัตตาลีสสหัสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขัน จะอาทะเรนะนมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวาคาตัสเสวเตนิทนโมมหาสังฆัสสะ ปิวิสุทธสีลตุการเงือบเตียงปืสนุการไตรรไดพวงเงือบเตียง เนี่ยดาวประกุมกุนชูรูเรือสับสารปืออาเสสโตเติมหนึ่งไอระเงือบเตียงในดอระลมเชิดทมขบือเจียวิเฮียเลียกบายรจนา เลิงบอโชฟ้าต่อดองกระดาษพูด
นี่
เกิดมาผมเพิ่งได้เคยฟังนะครับ
พระกระไรบอเจรเตดับเตจีปเรประเมธมอต่อตอง
ขึ้นบ้านใหม่
ที่ของเออ
ตูต่อตองโกลมวลประกามเติบหนึ่งไอระเงือบเตียง
นี่มาไปมาแล้วใช้ไม่ได้หรอก
ดาเจียจำไรขมุมอมัลปรดตระกูลอันสองบรูดพลูของโจลภูมิเลิงประเตียเติบหนึ่งไอระเงือบเตียง
พอเงินพ่อจะซื้อมา ล้อตันเก่าเอา
นี่คือการถ่ายทอดพิธีการขึ้นบ้านใหม่นะครับ
เรายมเลือประเตียเติบหนึ่งไอระเงือบเตียงเงินมีระเงียวเติบหนึ่งไอระเงือบเตียงเตียกราบพวงเติบหนึ่งไอระเงือบเตียงเนี่ยแปกำสายตะเลื่อยพวกกระยาวตะนังกระบาล
ที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอลำดวนนะครับ ครั้งแรกเลยที่ผมเคยได้ยินแบบนี้
ระเงือบเตียงอับตตรับตาลัจนัยดาเจียจำไร
บ่เคยได้ยินอยู่ไสมาก่อนเลยที่พ่อนี่
อ่า
พระพุทธังประสิทธิโอโลโอโล
เพิ่งเคยได้ยินเทื่อแรก
นี่บ่
สวาหายะพระ
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
ธรรมังประสิทธิโอโลโอโลสวาหายะพระสังฆัง ประสิทธิโอโลโอโลสวาหายะอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบ
เอออันนี้คืออยู่อันนี้ฟังออกอยู่ ครับ
อืม
ทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตพุทธชาลปริเคเตรากันตุสุรากันตุอิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบอนัตตาราชเสมานา
เอาใส่โคนินเยอะๆเห็นตอนนั้นไหมที่ผมเอาสาดใส่หลังช่างเหี่ยว เออ
เอเตสมันตาสตโยชนะสตธรรมชาลปริเคเตรากันตุสุรากันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ
<laughs> รดน้ำนะ ไม่ ไม่รู้
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตา
ที่ใส่ว่าเธอ ด้วยงานในทีมอุบล
สตโยชนะสตสังฆาชาลปริเคเตรากันตุสุรากันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
เออ เนี่ย พรมน้ำอย่างนี้แหละช่างเหี่ยวไปหมอบลงผมเอาขวดน้ำเทใส่หลัง
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตา ปัจเจกพุทธชาลปริคันตุราคันตุสุราคันตุสัพพทาสัพพทาสัพพทุกสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนายให้ออก สัพพเคราะห์ตัวนอกให้หนีเคราะห์ราวีแก่นกลาเคราะห์ข้างหลังอย่ามาทาเคราะห์ข้างหน้าอย่ามาติดเคราะห์พาผิดเป็นโทษเคราะห์ร้ายโศกกัน เคราะห์พันอันลายสิ่งจงขับไม้บันลายเชื่อว่าจำไรติดแปดเคราะห์ฟ้าแฝดติดตนเคราะห์กังวลหลายสามเคราะห์ รายพรามหิงสาเคราะห์นานาลายลาเคราะห์ปิดปากผิดคำเคราะห์เป็นรำมาไกลเคราะห์เจ็บเคราะห์ไข้คอยตกไปตามเส้นไหมคอยไหล ไปตามเส้นได้ให้ยกยับย้ายไปสู่เมืองผีกูจะตีเคราะห์ให้หนีกูจะตีเคราะห์ให้แล่นด้วยทิพมนต์ แก้วมงคลอันประเสริฐดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุ อาเสสโตนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง
ได้รับพรด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัต
ฮะ บอกพี่น้องได้รับพรด้วยกัน
ถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเต
สาดใส่คุณนินเยอะๆครับ
ชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิทังพุตุรัตนังพุทธสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนัง
เดี๋ยวเราจะย้ายไปสวดเหมือนกันนะครับ
โลเกวิจติวิทังพุตุรัตนังธัมมสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิทัง
อยู่ที่ห้องเช่าของพี่ติน
พุตุรัตนังสังฆสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเตชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยัสสุชยมังคะเลอปราจิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเร
ออกแสบออกร้อนไหม
อภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโต
อะไร
โฆษณา
โมทติสุนังทัตตังสุมังคลังสุปาปาตัง
จะข้ามก็ไม่ได้
สุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปัต
ข้ามเลย หมุน
ทำไมเป็นมัวมัว
ตกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังอะไรนะเตร
โอ้ เสร็จแล้วครับพิธีก็ทำเวลาไปประมาณเท่าไหร่1 ชั่วโมงได้ไหม 30 นาที
เอาปลื้มจะภาพเด้อเอาปลื้มจะภาพไม่เอาแต่ใหญ่
แล้วเราก็จะย้ายตรงนี้ไปที่ห้องของพี่ตินอีกฝั่งหนึ่ง คือมันเป็นพิธีแต่ละที่นะครับไม่ใช่ทำรวมกัน มาฟังกันดูครับว่าพิธีจะเหมือนกันไหม
อโลจตุง
โอ้
កន្លងក្រមុំទូចធំទាំងឡាយលោកអើយដែលមកពីស្រុកវៀតដែលមកពីស្រុកឆ្ងាយ
ผมจะพาฟังนะครับ
ដែល មកពី ទិស លេង អ៊ីកើដែលជើងអ៊ីត្បូងអញ្ជើញចូលមកក្នុងហងមកជួយខ្ញុំហៅភ្លៀងភ្លាអបងណាត់ជនិននឹងនាងស្រិនយាចងដៃ
ครั้งแรกในชีวิตเลย อันนี้ชื่อใช่ไหม
ភ្លៀង ភ្លានាងអបងអើយកំនៅដោយដងកំនៅដោយព្រៃកំនៅភេទភេតាមព្រៃរបស់ចិនឡោះ
นั่นฟังออกปะ
ជើងភ្នំ ធម្មតា សន្ធំ
ฟังออกปะ ฟังไม่ออกเลยนะ
ទុំបែកប្រសែងភ្លៀងភ្លានាងនឹងអបងអើយកំនៅវងវែងព្រៃឆ្ងាយម្នាក់ឯងសទុំបែកប្រសែងសន្លឹមបាត់ត្រើយលឺតែមាត់សត្វវាយំល្វើយល្វើយសន្លឹមបាត់ត្រើ
ฟังออกบ่
យ នឿយអស់ កម្លាំង
ผมพยายามฟังอยู่พ่อ
อืม
លុះដល់ថ្ងៃរងាចប្រលប់
ฟังออกอยู่เนียง
សូមអើយភ្លៀង ភ្លានាងនឹងអ
อืม
เนี่ย
បងអ
เนียงกับบอง
ើ យរួ ផ្លូវ មកប្រ ទៀង
เนี่ยน้องกับบอง น้องกับพี่
អា ណែ
น้องอ๋อน้องกับพี่
ខ្លួន ណាំង
อืม
ម៉ែឪយាយតាវើយជួយហៅភ្លៀង
ฟังออกบ่
ไม่
ភ្លា
ไม่เคยได้ยินแน่นอนในชีวิตครั้งแรก
ជា នាង នឹង អបង
พ่อตายาย
พ่อตายาย
เออ
อันนี้โยนใส่ มีขวดไหมครับ มีขวดไหม
នាង
<laughs>
អញ្ជើ
ผมทำไมไม่มีอะไรโยนกับเขาอ่ะ
អើយ
ของผมอยู่ไหน
កំ នៅដោយលោក កំនៅ ដោយ ព្រ
มีขวดไหมเราขอไปหาขวดให้หน่อย
ៃ
เอาขวด
កំនៅភេទភី
ทำไมขึ้นบ้าน
តាម ព្រៃ របង
ทำไมขึ้นบ้านแกเนี่ยไปไหน
លុះ ដល់ថ្ងៃរងាប្រលប់រែងជាមួយព្រៃមាយាជាវា ក គ្រប់ គ្នា
แม่จะโยนอีกเด มันได้โยนอีกเด
ជំរុំធ្វើបន់ឡាធ្វើឌីទទួលឡាធ្វើឌី
เออ
ឡាធ្វើបួកូននឹងដោយមេជើឡាធ្វើទម្លាក់សក់បើភ្នែកភ្លឺខ្លួនអញ្ជើញភ្លឿងភ្លានាងនឹងអបងកែវលួនមកប្រទេសយើងវិញ
เออ
บางเตือนไป
เออ
เอาสุขสบาย
เออ
โชคเรียมเรียม
នាងនឹងអប
បានផ្ទះថ្មីក៏ត្រូវរកស៊ីរង្វាន់ទី1เด้อ
ลายกระจอกสว่าง
อันนี้คือวิธีการ
ลายตะตุยเมฆโกนลายโกนสัตเม
คนละอย่างเลยคนละอย่างกับบ้านเรา
ลายกระจอกสว่าง
บ้านผมไม่มีการโยนดอกไม้อย่างนี้เลยพ่อ
ลายเกียร์พิงกูลลายก
ไม่ได้โยนนะ
หลายโควิด
ลายคนเนียง
ผมเพิ่งเคยเห็นแต่ผมต้องดูวันขึ้นบ้านผมก่อน
หลายโควิด
ลายโบยกระไว้กระเวง
โอ้ไม่โดนตามตลาด
เปียเรือดเปียโรเนียงมินเลงเจอมาบอ
ไม่โดนตามตลาดโดนตามโต๊ะตามนี้แต่หลายโควิด
นะครับ
บายกีแต่ทอ
อ๋อต้องเอาอาจารย์จากนี้ไปถึงจะได้โยนเหมือนกัน
แต่ครู
ชื่ออยู่พอ
อันเจอ ปลึงเปลี่ยเนียงนึก
โยนอีกแล้ว ใช่ละ
พอแล้ว
<laughs> เออ เอาอีกใส่อีกไหม
อันเจยโมปิรูโมปิเรียโมปิเปียมตันเล โมปิตุมจากาโมปิธมาอันเด ลึงเปลี่ยโมปีกุมกูลสลาเกตึได้ใจ โมปีพรมเวงตาตยา โมปีสวงกบาลพลาโมปีสำรองกูกระพวง ลึงเปลี่ยเนียงหนึ่งอปองเอ้ย
พี่เคยได้ยินป่ะเนี่ย ขึ้นบ้านเพื่อนแรกแล้วเนาะ
เรา เราดอนในนากันยา เลียเนียงนึงอปองเอ้ยบานหอเดอากา หมดดอลลำปือรำดูลก่อนยืงไอรา อันเจือไม่เอาใจตา อยู่เฮาเปลืองเปลี่ย เจียเนียงนึงอปอง
นั่น เดี๋ยว
บองเบ
งวดหน้าผมรู้แล้ว ดินด่วน
ย บองเบ
พี่งวดหน้าผมจะเอาหมามุ้ยถ้าผมรู้แบบเนี้ย
ยเนียงนึงอปองเอ้ย
ยายแกชอบใจ สาธุ หมอนบอก
เอาอีกเอาอีกตามเกินไป ตามมา
เอาอันนี้ออก
ตาม
สาม
ไหม เอาบานไปง่ายบานมา แม่นับนะแม่ นะออกมาแม่ ทั้งสอง
โอ้แดนนี่รุยลุยเนี่ย
นี่มือเลยดิ
เดี๋ยว
มั่นอีกรอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแต่ง
หนีบมือเลยสิ
เลยจบทีเดียว
แต่งอ๋อแต่งเลยจะได้จบทีเดียว
อ้าว
หลวงพ่อเพิ่นจะหนีบมือแต่ผมหนีบให้ กรรไกรมันมีกรรไกรด้วยนะ อ๋อ
สนากกับปูน เข้าใจคำว่าสนากอันนี้คือสนาก เต้าปูนแล้วก็ปูนหมากพลู ปู่ย่าตายายของเราเคี้ยวกินเปรียบเสมือนเลือด ใช่ไหมเลือดถมออกมาเปรียบเสมือนเลือดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างต้องเอามาก็เปรียบเสมือนว่าเลือดให้ คู่บ่าวสาวก็แล้วแต่ประกอบการพิธีแต่งงานคู่บ่าวสาวหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ก็ให้ ก็มีเหมือน เส้นเลือดสายเดียวกันให้คุ้มครองให้ปกปักรักษาให้ยึดมั่น นะ อาสาธุสาธุ อาตีบนี่ก็อังกอเอ็นปรมตีบยดาตุชมมาจุยเดซา ทางไงในทางไงจันทร์เรียบประบูนชุมชาทางไงจันทร์ตอมสกอมปุณเรียแค่ภาษาโจทย์ภาษาเอ้ยเนาะแค่ภาษาสับสายนำจออเจียนเตเวียเตเวียกโรพุทโธ ខ្ញុំសូមកំចាត់មាចាញ់បណ្ដាញមាទៅមាហើយកំនៅខ្ញុំនឹងចង់ដៃឲ្យចុះផាប្រទេសថ្មីเด้
โอ้ภาษา
อ អ1 2 3 4 5 6 7ក្នុងនេះពុមានម្ដាយមីពូបាយតាតាម8ទិសបានមកស្ដែងความត្រេកអរក្នុងការឡើងប្រទេសថ្មីខាងនាងអបងប្រយោគគ្នាការឡើងកើតជឹកដបងថ្មីមករវីរវល់ក្នុងអបងเด้อเด้อគឺអាស្រ័យនៅក្នុងរូបរាងចេញទៅនៅតាមដុំតាមព្រៃនៅเด้อ
ទៅ
โต๊ะ
អត់ទៅ តែជាចូលមួយ
ง่ายขึ้นลูก เอาวางมา เอามาเจเลี้ยงยกเลย
ผมอยาก เข้าใจคุยเข้าใจว่า
อานากันเตรียมจองได้หนูเตรียมเด้อ
อ๋อมันกันตรึม
จำได้
เอาเปิดกันตรึมจองได้มีไหมกันตรึม
อ้าวเปิดกันตึม
รัวบ่ตะรองมันรัวตะรองมันรัวตีเซล อาสาธุสาธุเมียเพชรเมียคลายมีรถประสายตะปุงมนไตรบายเจียประสมนมเจียประเทียนสมปวดซอเจียประดานจานเจียดำกอลังจุลเจียปราญาเกศราเจียเปรคันสัจจุไสเมือนเจียบดากาดาวสราเจียตัดใจกิรมีตุลสาวคนเกยบายสไตรมอใดนอมาจางได้ไอเนี่ยอปองจากประเทศทำไมนี่กลัวมั้ยไม่เอาตายใหญ่ เอ้ยเอากลัวมันก็ตัวเตรียมคุณเปียคนเจ้าเด้อ
ผมกำลังฟังอยู่นะว่า จับใจความไม่ได้สักอันเลยว่าจะฟัง
จับใจความไม่ได้
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 គ្រប់ធួនទិថ្លាប្រកាឆោមកអើយភ្លើង
สา ธุ
เนาะ ក្នុងថ្ងៃនេះបានឡើងប្រទេសថ្មីហើយក៏សូមអារាធនាបរមីព្រះពុទ្ធបរមីព្រះធម៌បរមីព្រះសង្ឃបរមីគុណម៉ែគុណឪគុណតាតូនដូនលានេះ តមកមានគុណ ទាំងឡាយ
เดี๋ยวทุกคนต้องแปลให้ผมฟังนะว่า
ក៏ជួយคุ้มครองปกปัก រក្សានាងអ បង ឲ្យរុងឲ្យ រឿង
คืออะไร แบบโมนดับไปคืออะไร
ดับมูดับไปก็หนึ่งสองสามถึง
ឲ្យតិច តិជុំ យ៉ាង ដើមជេ
อ๋อ
10 ไง
យ៉ាងចេះឲ្យ ជាល្អឲ្យ សុខសប្បាយ เด้
อ๋อไอ้นับนับนับโอ
อ
นับให้ถึง
เคไหม
ឲ្យ
10
อ๋อ
រកស៊ីចេះកើតក្តា ត់មានไม่ยากไม่ក្រឲ្យឡើយបរមីព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃគុណមេត្តា បិតា
ให้โพลให้โพล
តាយាយទាំងឡាយ ទាំងពួងជួយ បបាសាជា ល្អឲ្យ សុខសប្បាយเด้อ
สาธุ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยค้าขาย
รุ่งเรือง បង เด้อ
ให้ร่ำให้
รุ่งเรือง
รุ่งเรืองใน
รวย
ครับ
หน้าที่การงานรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
แรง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 หลวงพ่อ
อ๋อจองได้ไหมเอา
<laughs>
อ๋อจองได้ไหม
เอ้ยพ่อกระจำ ถึงเวลาตัดนิ้วหรือยังเนี่ย <laughs> เอาตังออกมาผูกแขน
สองเฮียน
สองเฮียน
สองเฮือน อาตา
ใส่เอามา อะไรมายุ่งอะไรกับกระเป๋าเขาเนี่ย เอา
สองสอง หวยออกสองสอง
หืม หลังละพันเหรอ
บ่มีเงิน
เอา
ยืม
ยืมอีกแล้ว
บ่ได้กดมา
เอาแบ่งพันออกมาไปผูก
ได้เลย
เดี๋ยวนะไปผูก
เป็นแสน
นี่แม่จ๋าเล่าให้ละ ผูกมัดใส่เงินล่ะ มันต้องมัดจังสี่เงินน่ะ
เอ้ยเอาอันนี้ไปก่อน
เพราะไม่งั้นเงินมันสมบูถือมันสิรุด แว่ออกกว้างๆแล้วก็พับกลางพับกลางเป็นกีบมัดเข้าหากัน
ยัง
บ่พับของสิเออนี่มันเงินมันยังบ่หลุด
เอา
เอาล่ะ จำนวนรถไปเลย
อ๋อไม่เอาแต่เยอะเป็นยังไง
เจ้าเจ้าเจ้า มีแต่ความเฉลิมฉลองมีแต่ความยินดีปรีดาครับผม มีแต่ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองครับต่อจากนี้ไป ค้าขายก็ให้ได้กำไรดีๆ คนอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ GM ผูกแขน บ้านละหลังละพัน เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลย <laughs> โทรศัพท์ใครล่ะเนี่ย เธอป่ะ
ว่าเราเที่ยวเอาสบายบางเรื่องไม้สุขเกีย เนาะ
พอหรือยังคุณเนียนดอกไม้ ฮะ คุณเนียนพอหรือยังดอกไม้จะเอาอีกไหม จี <laughs> นี่ดี ติดลิขสิทธิ์เป็นแถบ <laughs> จักแล้วหัวเราะน้ำเพลินไปสั่นล่ะ
ถ้าโอนมาให้ฉันเทียเดียวเลย
เอ๊ะ
มันสิ
โจโจ โจเฮ้ยผมมีน้ำขอเว้ย ผมไม่ผูกแล้วผมจะคว้าอยู่ในมือเลยแล้ว บอกลูกไผ่จะเครียดดีหลาย ฮะ แต่จะเครียดดีหลายเออ <laughs> ครับ <laughs>
จองไทย มันเว็บมันเม็ดเดียวเพื่อนน้องตรึงกันนะมัน
ไม่รู้นะครับแต่ว่าจะเป็นคำให้พรแน่นอน ผมผูกแล้วให้เจมผูกแล้ว ของดินด่วนมีแต่แบงค์ร้อยว่ะของคุณนี่มีแต่แบงค์พัน <laughs> จ้าละมากหลาย ผูกผมผูกทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะผูกได้เอาเธอเถอะแล้วจะผูกได้ ผูกสองคนมาติดกันเลยเว้ย สองคนมาติดกันเลย ใส่กันเลยเนาะ ผูกสองคน ผูกโก้นี่เดียว แต่งเลยไหมเนี่ยเทีเดียวจบ
มีน้ำเด้อ
โอเคครับผมพิธีก็เสร็จแล้วเราจะไปบ้านพี่ตินต่อใช่ไหมพิธีเดียวกันใช่ไหม ย้ายไหมนี่ย้ายขันพวกนี้ไปเนาะ ครับไปย้ายช่วยกันขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ